ช่วงเย็นๆนะครับ ช่วงเย็นๆ พัดลมโกกตูดกันนอนกลางวันกันสบายเลยครับ พัดลมโกกตูดนอนกลางวันสบายกันเลย ฝั่งนี้จะเป็นตัวเมียนะครับ เป็นตัวเมียหนูเลี้ยงลูกกันนะครับ เลี้ยงเด็กๆ ตัวเมีย บางตัวก็จะให้เขาพัก สักสองเดือนนะครับ ก็ให้เขาผสมใหม่อีกรอบนะครับ ชุดนี้ เป็นกรงอนุบาลกับกรงพักฟื้นนะครับ กรงอนุบาลกับกรงพักฟื้น ส่วนตัวผู้กับวัยรุ่นก็อยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ไม่ได้รวมกัน แยกกันออก ดูสีสัน รู้สึกว่าหนูขวัญจะมี คลอดใหม่อยู่สามตัวนะครับ โอ้ยลูก ทำไมดูดน้ำแช่ไว้อย่างนั้นล่ะลูก มันก็ไหลหมดแล้ว พัดลมโกกตูดนอนกลางวันสบายเลย แม่กับลูก แม่กับลูก โกโก้เอ้ยมากินยาเร็วๆหนูมากินยากับเพื่อนเร็ว คุณนาย คุณนายข้าวปุ้น คุณหญิงปุยฝ้าย สำลี ถุงเงินถุงทอง หมูปิ้ง เป็ดพะโล้ไปไหนแล้วนี่ เป็ดพะโล้ นอน มีอีกเยอะนะครับ แม่พันธุ์เรานำเข้ามาเพิ่ม เด็กๆทุกตัวผ่านการตรวจสุขภาพมาหมดแล้วนะครับ เห็นทีไรก็ใจฟูนะครับ แฮปปี้ ถึงจะเหนื่อยเกี่ยวหญ้าแต่ก็มีความสุขนะครับ เราเลี้ยงอะไรเราก็ รักนะครับ แล้วก็ถ้ามีเยอะก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆ ที่อยากได้นะครับ แก้เหงาลูกค้า แก้เหงา เลี้ยงแก้เหงานะครับ ก็จะกินหญ้ากันประมาณนี้แหละครับ ชุดนี้ นั่งหลับก็มี